เบื้องลึกทัพเรือเดินเครื่องเรือดำน้ำ คำถามที่กองทัพเรือส่งไปทางสำนักงานอัยการสูงสุด 3 ประเด็นได้แก่ 1. การปรับแก้เครื่องยนต์เป็นสาระสำคัญหรือไม่ 2. การจะเปลี่ยนเรือดำน้ำมีขั้นตอนอย่างไร 3. การอนุมัติให้แก้ไขเครื่องยนต์อำนาจอยู่ที่ใครนั้น นั่นเป็นเพราะกองทัพเรือต้องการให้เกิดความกระจ่างและรัดกุมมากขึ้นในเรื่องของขั้นตอนกฎหมายก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีพอเริ่มต้นโครงการจัดหาเรือดำน้ำ S26T ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี 2 ข้อ คือรับทราบผลการจ้างสร้างเรือดำน้ำโดยบริษัท CSOC และอนุมัติให้ผู้บัญชาการทหารเรือหรือผู้แทนลงนามในสัญญาจ้างสร้างเรือดำน้ำแบบ G2G ดังนั้นหากมีการแก้ไขที่เป็นสาระสำคัญก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนซึ่งกองทัพเรือมีการวิเคราะห์ว่าการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์จาก MTU 396 เป็น CHD 260 ซึ่งเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ในขอบข่ายที่ถือเป็นสาระสำคัญเพราะมีผลต่อขีดความสามารถของเรือในการซ่อนพรางป้องกันการถูกตรวจจับและรายละเอียดเรื่องเสียระหว่างการปฏิบัติการต่างจากเงื่อนไขก่อนหน้านี้ในการขยายเวลาของโครงการทั้งสองครั้งเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เพราะเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งผู้แทนรัฐบาลนั่นก็คือกองทัพเรือสามารถดำเนินการไปแก้ไขเรื่องของระยะเวลาดำเนินการเองได้สืบเนื่องไปถึงข้อที่ 3 อำนาจของการอนุมัติถ้าในที่สุดอัยการสูงสุดเห็นว่าเป็นสาระสำคัญเช่นกันก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ผู้บัญชาการทหารเรือหรือผู้แทนไปลงนามแก้ไขข้อตกลงด้วยวิธี G2G ส่วนข้อที่ 2 การเปลี่ยนจากเรือดำน้ำไปเป็นเรือประเภทอื่นมีขั้นตอนอย่างไรนั้นอาจจะมีประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายในกรณีของการยกเลิกสัญญากับ CSOC มาเกี่ยวข้องที่อาจต้องเจรจาเรื่องของค่าปรับการชดเชยเลยไปถึงการฟ้องร้องซึ่งต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนอย่างไรก็ตามการให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารเรือมีความชัดเจนว่ากองทัพเรือต้องการเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำไปให้สุดทางเพราะปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ที่กังวลกันว่าถ้าเป็นของคุณภาพจีนจะส่งผลต่อเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยของกำลังพลที่ต้องปฏิบัติการใต้น้ำมีการได้รับข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นและเป็นเรื่องที่เปิดเผยได้หลังจากที่จีนอนุมัติให้เปิดเผยสัญญากล่าวคือมีความชัดเจนเรื่องของคุณภาพของเครื่องยนต์มากขึ้นโดยขั้นตอนของการลงนามใน TOR พูดไว้กว้างๆในเรื่องเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้าที่ต้องมีสเปคอย่างไรแต่ไม่ได้มีการลงลึกถึงรุ่นและ Serial Number แต่ไปกำหนดไว้ใน PRM Program Management Review ซึ่งเป็นบันทึกการประชุมของคณะทำงานติดตามการจ้างสร้างเรือดำน้ำที่ไปตรวจความคืบหน้าแต่ละงวดงานที่เมืองอู่ฮั่นซึ่งตอนนั้นจีนได้ลิขสิทธิ์ในการผลิต MTU 396 ให้ทางเยอรมันและทางกองทัพเรือจีนแต่สถานการณ์ความขัดแย้งในภูมิภาคของโลกเปลี่ยนแปลงไป สหภาพยุโรปมีมติห้ามนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน จากการละเมิดสิทธิมนุษยชน กรณีเทียนอันเหมินทำให้ข้อเจรจาระหว่างคณะทำงานติดตามความคืบหน้าของโครงการกับ CSOC ในการติดตั้งเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้าเยอรมันกลายเป็นหมัน แต่ในฐานะที่บริษัทจีนเคยผลิตเครื่องยนต์ดังกล่าวอยู่แล้ว ก็ไม่ยากที่จะเริ่มผลิตเครื่องยนต์ของตนเองขึ้นมาในยี่ห้อใหม่ทำให้กองทัพเรือไทย ส่งคณะทำงานไปทดลองประสิทธิภาพการใช้งาน จนมั่นใจว่าไม่กระทบด้านยุทธการ จึงได้เสนอรัฐบาลในการใช้เครื่องยนต์จีน ทดแทนในช่วงที่พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพเรือ เมื่อข้อสรุปออกมาต้องเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเป็นขั้นตอนสุดท้าย และในโครงการจะเดินหน้าต่อไปได้ ก็ต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เห็นชอบในการขยายระยะเวลาดำเนินการสิ้นสุดโครงการ จากเดิมขยายไว้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม ก็ต้องคำนวณการใช้เวลาติดตั้งเครื่องยนต์ ซึ่งคาดว่าจะประมาณ 36-40 เดือน คือแล้วเสร็จในปี 2570 ทั้งนี้เพื่อจัดตั้งเป็นรายงานงบประมาณปี 2567 ถึง 2570 และอาจจะกระทบต่อโครงการจัดหาเรือฟริเกตลำใหม่ในงบปี 67 ที่ต้องปรับรายงานงบมาเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำให้จบ ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดประเด็นทางเลือกเรือผิวน้ำขึ้นมาโดย 2 เงื่อนไขคือ กองทัพเรือต้องรักษางบประมาณส่วนนี้ไว้ ในกรณีที่ไม่ได้เรือดำน้ำและปัจจัยภายนอกจากตัวแทนวงการค้าอาวุธ ที่ได้รับอานิสงส์จากการริเริ่มโครงการใหม่ และที่สำคัญคือเรือดำน้ำเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อไทยจะซื้อกับจีน ก็จะกลายเป็นภาพพันธมิตรทางทหารที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามหาอำนาจตะวันตกก็คงไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น อีกทั้งไทยตั้งอยู่ในจุดภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งมีผลต่อนโยบายการเมืองระหว่างประเทศ กว่าที่เรือดำน้ำจะเป็นจริงได้ จึงต้องผ่านด่านหินมหาโหดจนเข้าสู่ปีที่ 7